ดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันในเช้าวันเสาร์ที่ 19 พฤษภาคม 2564 นะครับ เข้าไม้มาแต่เช้าครับมื้อนี้ พ้อแล้วครับ เห็ดระโงกนะครับเนาะ หมู่หนึ่งครับ ตอนนี้ก็เวลาตี 5 กว่าๆ นะครับ เพราะว่าต้องเข้าไม้แต่เช้า
ไกล
นี่นะครับ หมู่นี้สี่จูมครับ กำลังงามๆ เลยครับ นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ เห็ดกออ้าวครับ พ่อแม่พี่น้องครับ นะครับ เห็ดผึ้งเขาสีชมพู พ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่พิกัด อยู่ภูจองเนาะครับเนาะ เทิงเขาครับ มื้อนี้ว่าตามสัญญาว่าสิขึ้นเขานะครับเนาะ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เห็ดผึ้งเขาสีชมพูครับ ในเขตอำเภอบุณฑริกนี่มีเขาลูกนี้ครับ หม่องเดียวมีครับ เบิ่งดอกมันครับ ครับพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันต่อนะครับเนาะ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องอีกดอกหนึ่งครับ เบิ่งดอกมันนะครับ ได้สีสันนี่สีชมพูเลยครับ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคักๆ เห็ดที่มีอยู่หม่องเดียวครับนี่ ในเขตบุณฑริก คือเขตภูจองนี่แหละครับ ไปพ่อแม่พี่น้อง ตัดขาก่อนนะครับเนาะ ไปเบิ่งกันต่อครับ เห็ดผึ้งไข่ครับพี่น้อง เอางามนะครับเนาะ ผึ้งแต้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้ ดอกงามเลยนะครับ เอามีดกันนะครับ ตัดขามันนำครับ นี่ครับ ครับ บาดก็มาพ้อแฟนแล้วครับ บาด
สวัสดีจ้า
ครับ มาเก็บเห็ดผึ้งแต้นะครับเนาะ ครับ ดอกสีดำๆ งามนะครับเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันต่อครับ เห็ดผึ้งดำนะครับ บาด ดอกงามเลยครับ สองดอกบ่ ประมาณนี้แล้วนะครับเนาะ ครับเห็ดผึ้งแดงมัน เห็นไหมครับเนาะ3 ดอกที่นี่ครับ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องเห็ดผึ้งเขานะครับมันจะออกน้ำกันเลยเห็ดหลากหลายนะครับอยู่เขาหน่อยนี่ครับ จะมาพาพี่น้องมาเบิ่งครับไปเบิ่งกันต่อครับผึ้งหอมครับบัน ดอกหนึ่งอยู่เพิ่นครับ เห็ดผึ้งรวมนะครับอยู่เขาหน่อยนี่ครับ เขาดงครับบันเอาเบิ่งเอาดอกให้พี่น้องเบิ่งในทั้งใจมันเป็นยังไง นี่แหละครับผึ้งเขาดงครับ ผึ้งสมนะครับเนาะ ผึ้งสมนะครับเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวตัดขาออกเอานะครับเนาะ เห็ดผึ้งเขานะครับบัน นะครับ ดอกงามครับ2 ดอกนะครับเนาะ ดอกหนึ่งจุ่มหนึ่งครับ ผึ้งเขาครับ ครับเบิ่งกันต่อครับนะครับพี่น้อง เห็ดละโงกครับบัน นิ่นทีละดอกนี่แหละครับมันจังคือคลิปเห็ดรวมนะครับเนาะ เพราะว่าบ่ทันพอหมู่พอแต่เช้าพุ่นละครับ นะครับเนาะ ไปเบิ่งกันต่อครับครับพี่น้องบ้านครับ เห็ดบดดินนะครับเนาะ นี่ครับ ดอกสิประมาณนี้แล้วนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเห็ดบดดินครับ
เออ
โชว์ดอกให้พ่อพี่น้องเบิ่งแหน่ เพราะมันอยู่ครับอยู่แคบแห้งนะครับเนาะ
โอ้ไม่แย่งไม่แย่ง
นี่นะครับ
เก็บเลย
นี่นะครับ ไปเบิ่งกันต่อพี่น้องบดดินนะครับพี่น้อง ดอกงามเลยครับ นะครับสองก็จะเป็นสายมาแนวนี้เลยแหละครับเห็ดบดดินครับ เก็บไปเรื่อยๆเก็บเห็ดบดดินนี่ก็ต้องเอาทีละช็อตคือผมมานะครับ เก็บเบิดสุดอกนี้มันสิ เวลาหลายนะครับไปเบิ่งกันต่อครับ เห็ดเผิ่งข้าวน้อยนะครับเนาะ
เขาคาเตีย
เห็ดข้าวดินก็หลายเลยครับตัวทายเอาเป็นบางส่วนนะครับเนาะครับ เห็ดผึ้งแดงนะครับพี่น้อง ยังเหลืออยู่ครับตัวหมองละดอกเห็ดผึ้งแดงก็ได้ครับ เห็ดผึ้งหวานนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ สีสันคล้ายๆเห็ดผึ้งดินม้าแต่ว่าตัวนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะครับเนาะ แกงรสชาติก็แซ่บเหมือนกันครับ น้ำกึดๆมันไตไก่ครับนี่ครับรสชาติของเห็ดชนิดนี้ครับเห็ดละโงกนะครับพ่อแม่พี่น้องมาครับ เหลือจากข้าวซองเนาะครับเนาะ
งามแฮง
ดอกงามขนาดไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องผึ้งแดงครับ
สามดอกเป็นเงาเลย
สามดอกบ่
สี่ดอกน้อยนะ
ไปแต่ดอกใหญ่มันดอกน้อยเอาไว้หั่นละ ไปเบิ่งกันต่อพี่น้อง ครับเห็ดผึ้งหอมบ่
แซ่บเลยเห็ดอันนี้
เห็ดผึ้งหอมครับครับพี่น้องบ้าน หลังจากมาพักกินข้าวกันก่อนนะครับเนาะ นี่ของแฟนครับ นี่ของผมครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ ไปเบิ่งกันต่อครับเพิ่งขาลายเนาะครับบาทครับ ก็พอเรื่อยๆอยู่ครับตัวเห็ดมันสิเริ่มไหวแล้วครับมื้อนี้
นี่ดอกหน่อยมันนี่
ดอกน้อยมันเอาไว้หั่นแหละ
มันกำลังสิเกิด
เพราะว่าเบิ่งแล้วผู้ใดผู้เข้ามาจะคืนก็ไม่มีไผใดเนาะครับเนาะบ่ค่อยได้ครับ ไปเบิ่งกันต่อพี่น้อง เห็ดแดงครับ แดงหน่อยนะครับเนาะ เห็ดเผิ่งขาลายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยังออกอยู่ได้ครับนี่ว่าจะมันสิไหวนะครับเนาะ นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับ นะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องเห็ดปวกไก่หน่อยครับ เป็นจีๆเลยครับเนาะ นี่ครับ ลายครับ ไปเบิ่งกันต่อครับเห็ดผึ้งขาลายนะครับ เดี๋ยวนี่อีกดอกหนึ่งนะครับเนาะ
สอง
สองดอกบ่ นี่แหละครับเห็ดผึ้งขาลาย ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องขาลายนะครับ จะได้ออกแล้วก็ออกเรื่อยๆครับ เห็ดชนิดนี้ครับ ละโงกเหลืองนะครับ
หมดค่ะหลายๆ โอ้
มันเหลือเขาเขี่ยเดี๋ยวนี้ห้อยเขาเขี่ยเห็นบ่ เหลี่ยมไปครับ เพราะว่ามาซ้ายนะครับมื้อนี้ พวกมาไต่จะขึ้นก็มีไปเบิ่งกันต่อครับเพิ่งมาแดนะครับเนาะ ดอกงามเลยครับ นี่นะครับ
นี่ดอกข้างในพุ่น ตัวนี้ดอกใหญ่
นี่ดอกใหญ่ครับ ก็ยังมีเรื่อยๆนะครับเนาะพี่น้องเดี๋ยวพิกัดผู้จองครับ แดงเนาะครับ ก็ยังเห็นเรื่อยๆมันละดอกละได้ไปครับแต่ว่า มันเริ่มสิวายแล้วนะครับมัน ดอกลงเหลือมันครับก็เบิ่งกันต่อครับเพิ่งเขาหัวยองครับ เขาลูกนี้จะมีเห็ดหลากหลายชนิดครับแทบทุกชนิดเลยนะครับเนาะ โชว์ดอกให้พ่อพี่น้องเบิ่งนำนี้ นี่ครับไปเบิ่งกันต่อครับ เห็ดผึ้งเขาครับ ดอกงามๆนะครับเนาะ เห็ดบดดินนะครับ เอาอีกจักช็อตกันครับเห็ดบดดินครับ นะครับ เห็ดชนิดนี้ถ้าออกกับหมู่ใหญ่ให้กันได้ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องออกมาครับ เห็ดบดดินครับ ยำกึดๆคือกันนี่ก็ได้ครับรสชาติหอม สำหรับผู้รักสุขภาพนะครับเนาะ อาหารเพื่อสุขภาพนะครับเนาะ เห็ดที่กินได้พ่อแม่พี่น้องก็เอา
พี่เฮ็ดข้าวดินก็มี
ไปปรุงอาหารพร้อมเห็ดข้าวดินก็ออกนำกันนี่ครับ นะครับ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับ นะครับดอกจุ่มๆครับ เห็ดบดดินครับ งามนะครับนะ ออกเป็นหมู่ไปเลยครับเห็ดแนวนี้ครับ นี่นะครับย้ายลงมาแนวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเอา อย่างละช็อตเห็ดแต่ละอย่างนะครับเนาะ ครับออกนำกันเลยเห็ดเพิ่งเขานะครับนี่ นำกันกับเห็ดบดดินเลยครับ เพิ่งแต่นะครับเนาะ ดอกยูรีแห้งครับดอกงามเลยครับ นี่นะครับ ไปเบิ่งกันต่อพี่น้องเขานะครับบานครับ เพิ่งเขาหน่อยนะครับดอกงามเลยครับ เบิ่งกันต่อพี่น้องครับเขาอีกดอกหนึงนะครับเนาะ นี่ครับ ดอกงามเลยครับ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องเห็ดเพิ่งแต่เนาะพี่น้องเนาะ สามดอกเลยครับเรียงกันเลยครับนี่แหละครับ ถ้าออกมันก็จะออกเป็นหมู่ใหญ่เนี่ยนี่แหละครับนี่ เราเก็บมาเรื่อยๆบางหันอยู่แถวโพนนะครับเนาะ
เป็นได้ดอกหนึ่ง
สามดอก สี่บ่ นะครับประมาณนี้เห็ดผึ้งแต่นะครับเอาบานเห็ดผึ้งแต่ครับ นี่ละต่อกันมาจากบางหันนี่นะครับออกเป็นหมู่เลยนะครับเนาะ ส่วนพี่น้องอีกดอกหนึ่งครับ แบบใหญ่เลยดอกนี้ครับเปิ้งเคิงเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ ไปพี่น้องเบิ่งกันต่อครับเห็ดผึ้งแต่ครับพี่น้อง ดอกงามๆนะครับ เห็ดผึ้งแต่อีกดอกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ดอกกำลังแกงแสบเลยครับ พี่น้องอยู่ไกลๆกันเมื่อหันนี้ บ่เห็นเนาะครับ เบิ่งดีเลยครับมันหลีแห้งนะครับเห็ดชนิดนี้ทำมาเก็บก็ได้ครับเบิ่งกันต่อครับดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่ไกลๆกันเลยครับบางหันเก็บอยู่แถวนี้นะครับมันหัก หาบ่เห็นครับเลยได้ปิดช็อตก่อนนะครับก่อนครับนี่ครับ ดอกเห็ดผึ้งแต่ครับ ครับพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่อยู่หม่องใดครับ นี่ครับเนาะ เห็ดผึ้งแต่ครับ มันก็ต่อพี่น้องนี่ครับอีกดอกหนึ่งครับเกือบเหยียบบางหันนี่ครับ ข้าจะทายดอกบางหันนี่เกือบนั่งเนาะครับเนาะ เพิ่งแต่นะครับเพิ่งกันต่อครับอีกดอกหนึ่งเนาะพี่น้อง ตัวนี้เขาเอิ้นเพิงเหม็นเพิงหอมเนาะครับเนาะ นี่ครับกินมันจะคิ้วๆเนี่ยแต่ว่าก็แซ่บครับเวลาไปแกงแล้วกินมันสิเบิดครับ พี่น้องบ้านมาพอเฮ็ดเพิ่งแต่เป็นหมู่เลยนะครับเนาะ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ
บ่เห็น
ดอกนี้บ่เห็นจังบ่
บ่
โอ้แสดงว่าตาบ่ดีต่อกล่องเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ติดพวกใหม่
นะครับเห็ดเพิ่งแต่ครับ ดอกงามเลยนะครับเนาะ
ตัวนี้ดอกแบบใหญ่เด้อบาน
มาเบิ่งเห็ดเพิ่งแต่ยักษ์บานนี้ ใช่ล่ะ
อยู่โพน
เดี๋ยวให้พ่อพี่น้องมึงจะจ้ากัน โอ้จะได้ภาพนี่แหละลงหน้าปกนำ นี่นะครับเนาะเอาเก็บบาน นี่นะครับพี่น้องครับ เห็ดเพิ่งแต่
นี่อีกสองดอก
มีใส่อีกสองดอก ช็อตนี้เบิ่งกัน บ่วันต้องคัดนะครับผมก็จะถือกล่องช้าๆไปครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องบ่หลายตานะครับเนาะ ครับ เห็ดเพิ่งแต่นะครับเนาะ
อีกดอก
ดอกงามเลยพี่น้องดำขมึบเลยครับคล้ายๆเห็ดผึ้งเขาดงครับ แต่อันเป็นเห็ดผึ้งแต่นะครับแต่ดอกมันบ่ขาวครับ อีกดอกหนึ่งครับมาเรื่อยๆนะครับ
ดอกนี้เปื่อย
ลุ้นกันเบิ่งมื้อนี้สิเป็นจังได มีอีกบ่ นี่นะครับเห็ดผึ้งแต่นะครับเห็ดชนิดนี้ครับ
อีกดอกนึง
อีกดอกหนึ่งครับ นะครับเนาะ ประมาณนี้แล้วนะครับเห็ดผึ้งแต่ครับ หากันต่อครับบัด อยู่นี่ครับนี่ดอกสี ดำจ่อยนะครับเนาะ เบิ่งกันต่อพี่น้องบ้านนี้ พอเห็ดละโงกแล้วเนาะครับ เก็บแม่ค้าครับช่วงนี้ เห็ดในตลาดราคาเป็นจังได เพื่อให้พี่น้องอยากฮู้นะ เก็บไปนำคุยไปนำ บ่ทันฮู้บ่ โอ้แม่ค้าบ่ฮู้ครับว่าซั่น แล้วแต่แม่นบ่ ฮะ
แล้วแต่
แล้วแต่ว่าเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลาย ว่าพี่น้องก็ไปเบิ่งได้เด้อครับเด้อ ในตลาดบุญทลีครับพอหมู่ใหญ่คือกันครับเฮ็ดละโงกครับ นี่แหละครับแม่ค้าผู้นี้แหละครับ นะครับพอเห็ดละโงกหมู่หนึ่ง ละโงกแดงหรือเหลืองแดงเนาะ
ละโงกแดง
หรือเขินเห็ดละโงกดง เมียดแออีกนะครับหรือว่าเห็ดเผิงขาลายครับ หรือเห็ดเผิงเลือดเพิ่นว่าอีกสองดอก ต่อกันไปอีกนะครับน้อยหัน นี่ครับเห็ดเผิงเขาดงสังเกตแมงไม้ตอมนะครับเด้อ เห็ดชนิดนี้เพราะว่าสีมันดำแห้งครับ นี่ละเห็ดเผิงเขาดงครับ เบิ่งกันต่อพี่น้องครับ พี่น้องเผิงดำอีกดอกหนึ่ง นี่สิเบรกไว้เผิงดำดอกนี่แหละครับบัด ก็จังสิเก็บไปสิรวมเห็ดทีเดียวนะครับเวลามันหลายแล้วยานพี่น้องเบื่อพี่น้องเอาอีกจักช็อตกันครับดอกมันงาม จึงไปรวมเห็ดให้พ่อพี่น้องเบิ่งนี่ครับ เห็ดเผิงแต่ครับ ตัดขาจักช็อตเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เห็ดเผิงเขาหน่อยครับนี่ สองดอกครับ เราจึงไปรวมเห็ดกันครับ ให้เวลามันบ่เกิน20นาทีนะครับพ่อพี่น้องสิเบื่อครับเผิงแดงครับ ดอกมันออกทรงถ่ายมั่งนี่เนาะครับเนาะ นี่ครับ เห็ดเผิงแดงครับพ่อแม่พี่น้อง ดอกที่สองหลังจากนี้สงสัยมันออกสิเศร้าออกแล้วเนาะครับนี่ครับ มันกันต่อครับพี่น้องครับบานสรุปเห็ดกันครับเนาะว่าเนาะ นี่ครับ นี่ใส่ลงมากันเต็มตาอยู่ครับแต่ว่าลงมาสรุปมันก็เลยอันนี้ครับ ถือว่าหลายเติบอยู่นะครับเพราะว่า ตาจะนี่ ตามืนนะครับคืออื่นครับ นี่ครับ ตานี่ก็จะเป็นเห็ดบดดินกับเห็ดขาวดินนะครับซึ่งบ่ ได้ถ่ายทำบ่หลายนะครับเห็ดบดดินเพราะว่ามันใช้เวลาหลายนะครับเนาะ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ส่วนมากตานี่จะเป็นเห็ดเผิงกับเห็ดละโงกอยู่หลุมนะครับเนาะ นี่ครับดอกหนึ่งครับแล้วยังสิเก็บนะครับเนาะถ่ายพ่อพี่น้องเบิ่ง เห็ดละโงกเหลืองครับ งามๆนะครับเนาะ ครับพี่น้องป้าบ้านเฮาไปคุยกันหลังคลิปนะครับบัดครับนะครับพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ครับก็ หลังจากเข้าสรุปเห็ดกันแล้วครับมื้อนี้ครับก็ได้หลายเติบนะครับนี่ครับ ตากลัวๆนะครับเนาะ มื้อนี้ขึ้นเขาครับพิกัดก็ ผู้จองครับมา จอดวัด ไอ้ผู้พระลานเอวขันนะครับมาจอดนั่นก็ย่างขึ้นมาประมาณ กิโลกว่าๆหรือ2กิโลแหละครับย่างขึ้นมาทางตะเวนออกครับตามทางรถนั่นนะครับเนาะ ครับพ่อแม่พี่น้องอยากรู้นะครับเนาะ นี่แหละครับวิวทางล่างผมก็สิแนมเห็นวัดนำครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องแนมเบิ่งดีๆ กาคลิปนี้ก็เฮ็ดใกล้ๆสิเบิดแล้วครับเฮ็ดมันไหวนะก็สิเหลือแต่เห็ดเผิง คือในคลิปแล้วนะครับเนาะ เห็ดบดดินก็ได้หลายเติบอยู่ครับตามอันนี้แหละเพราะว่า ได้ลงน้อยช็อตนะครับเห็ดบดดินบ่ได้ลงหลายช็อตครับ มันเวลามันสิหลายนะครับเอาประมาณ20กว่าๆนาทีหรือ18 19นาทีนี่สิพอดีนะครับ ถ้าโดนหลายพ่อแม่พี่น้องก็สิเบื่อครับ อย่าลืมครับคลิปนี้สิมีเบื้องหลังการถ่ายทำนำครับ อยู่ช็อตหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องถ้าเบิ่งหลังจากเฮาคุยกันแล้วก็ถ้าเบิ่งผมสิเอาไว้ถ่ายคลิปเนาะครับเนาะ ถ้าเบิ่งว่าการถ่ายทำแต่ละอย่างแต่ละช็อตนี่เป็นจั่งใดครับ จะสิได้ภาพมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ต้องทุ่มเทปานใดเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ถ้าผู้ติดตามอยู่แล้วก็เข้ามากดไลค์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ถ้าผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำ ทุกคำแนะนำที่พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์มา ผมจะนำไปแก้ไขครับ ก็ขอบคุณที่คอมเมนต์กันมา ที่มาพูดคุยกันนะครับ ใต้คลิปครับ นะครับ ก็ถือเป็นการแนะนำที่ดีครับ ผมจะเอาไปปรับปรุงในการสร้างสรรค์ผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ